เปรียบคนอื่นเห็นแก่ตัว ไม่เสียสละไม่แบ่งปัน เราว่าเราเป็นคนดีนะ แต่บางทีเราโอ้ย ว่ามันหยักว่ะ บางทีก็ว่ามันปอบ ว่ามันฮาไปแล้ว ตำตับตำไตตำใส่ตำพุ่งตำไปหอดแข้งหัวแข้งแคแบบนี้ อันนี้บางทีเราว่าเราดีนะ แต่บางทีความโลภเรามีความโกรธเรามีความหลงเรามี บางครั้งเราก็ทำอะไรที่ไม่ดีได้ ไม่ว่าจะเป็นสังคมไหน แม้แต่สังคมพระ เราก็ต้องยอมรับว่าพระที่ไม่ดีก็มี และมีเรื่องมีราวมีข่าวมีข่าวโน่นนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดา คือถ้าท่านไม่ดีแล้วจะให้ท่านอยู่เนี่ย มันไม่ควรอยู่แล้ว คือถ้าไม่ดีก็สมควรแล้ว ที่จะออกจากศาสนานี้ เพราะอยู่ไปมันก็ เป็นบาปกับตัวท่านแล้วก็ทำให้ผู้คนแบบเสื่อมศรัทธา แต่เราก็ต้องยอมรับว่า ความเสื่อมเนี่ย มันมีมาทุกยุคทุกสมัย พระวินัยทุกข้อนะที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเนี่ย เกิดจาก การล่วงละเมิด หรือว่าการทำที่ไม่ถูกไม่ควรของพระ ไม่ใช่เพิ่งมาบัญญัตินี่เด้ บัญญัติตั้งแต่เมื่อไหร่ โน่นตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลโน่น ปราชิกก็ดีสังฆาทิเศษก็ดีปจิตตีนิสกีปจิตตี พระวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัตินะ เกิดจากการผิดพลาดล่วงเกินอะไรที่มันไม่ควร ของพระ แต่ว่าสมัยก่อนมันอาจจะไม่สื่อไม่มีสื่อมีอะไรแบบประโคมหรือว่าตอกย้ำขยี้ แต่ทุกวันนี้นี่มันเร็ว อันนี้เราก็ต้องยอมรับว่า กิเลสเนี่ยมันมีทุกยุคทุกสมัย สมัยก่อนก็กิเลส ความโลภความโกรธความหลงก็มีจนถึงทุกวันนี้ มันก็มี การที่เราจะเอาประโยชน์ในศาสนาเนี่ย เราจะต้องแบบมองสิ่งเหล่านี้ให้เป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ต้องก้าวข้ามความเสื่อมของคนอื่นให้ได้ ถ้าเราไม่ก้าวข้ามความเสื่อมคนอื่นนะ เราก็จะเสื่อมไปกับเขา อย่างบางคนเวลาเห็นข่าวโน่นนี่ก็จะพูดโอ้ยศาสนาเสื่อมแล้วเราไม่ทำบุญแล้ว เราไม่ปฏิบัติธรรมแล้ว ไม่ไปวัดแล้ว ถามว่าคนอื่นเสื่อม คนอื่นเขาไม่ศรัทธา อันนั้นเขาไม่ได้ประโยชน์ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ละ จะจริงเท็จยังไงเราก็ไม่รู้ แต่ว่ามันเป็นการเสื่อมของเขา คนที่เสื่อมก็เสื่อมไปคนที่เสียหายก็เสียหายไป แต่ว่าพระธรรมวินัย คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มีเสื่อม ผ่านมากี่ ยุคกี่สมัย 2,500 กว่าปี จนถึงทุกวันนี้นี่ บุคคลผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติสมควรแก่ธรรม ย่อมเป็นผู้ที่ สมควรแก่การรับทักษิณาทาน แล้วเราก็ได้ประโยชน์ ในบุญนั้นในธรรมนั้น ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย จะต้องยอมรับ ว่าความเสื่อมเนี่ยมันเป็นธรรมดา มันมีได้ แต่เราจะไม่เอาความเสื่อมของคนอื่น มาทำลายศรัทธาของตัวเรา ทำให้เราเสื่อมไปกับเขา ทำให้เราไม่ได้ประโยชน์ เพราะว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ หลักธรรมคำสั่งสอนเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิด คุณเกิดค่า เกิดประโยชน์ ในการที่จะนำสิ่งเหล่านั้นไปประพฤติไปปฏิบัติ นี่อย่างพวกเราทั้งหลาย อันนี้พวกเรานี่แบบกล้าหาญมากนะครับ พระคุณเจ้าก็ดีญาติโยมก็ดี ที่ว่าเรากล้าหาญยังไง คือในโลกในสังคมทุกวันนี้นี่ กิเลสมันรุนแรง อะไรหลายอย่างที่มันแบบคนที่จะบวชได้คนที่จะเสียสละได้ คนที่จะมาเดินธุดงค์หรือว่ามาประพฤติมาปฏิบัติได้เนี่ย มันไม่ใช่จะมีแบบได้ง่ายๆ ใครจะมองยังไงใครจะคิดยังไงอันนั้นเราไปห้ามเขาไม่ได้หรอก แต่ว่าการที่เราจะมาบวชนี่หนึ่งล่ะ บวชนี่เป็นอะไรที่แบบ เป็นไปได้ยาก คนที่จะมาบวชนี่ก็ยาก บวชแล้วจะอยู่ได้ก็ยาก อยู่ได้แล้วจะปฏิบัติดีก็ยาก ปฏิบัติดีแล้วจะเข้าถึงธรรมก็ยาก เข้าถึงธรรมแล้วจะประกาศธรรมเผยแผ่ธรรมก็ยาก คือมันยากเป็นลำดับ ถามว่าคนในบ้านในเมืองในประเทศเรานี่แม้แต่ในโลกนี่ คนที่จะมาบวช คนที่จะมาสละออกจากเรือนเนี่ย มันเทียบกัน แทบไม่ได้แล้ว เพราะอะไร เพราะเราต้องสละ ผมนี่ชื่นชมนะครับ ถึงแม้เรานี่แบบจะไม่ได้เป็นพระอริยะพระอรหันต์ท่านจะแบบ เหมือนกับไม่ได้ปฏิบัติแบบเคร่งครัด อาจจะแบบขี้เกียจบ้าง ขี่รถบ้าง นอนบ่ตื่นเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ละ มันก็ยังดีเหรอ เป็นอย่าง หนึ่งเราไม่ได้ไปทำผิดพระธรรมวินัย ที่ร้ายแรง แล้วเราก็มาสร้างความศรัทธา อันนี้คือเป็นเบื้องต้น แล้วเราก็ยังแบบสละ ถามว่าเรานี่ ให้ทานชีวิตมาบวชนะครับ ทางโลกเขานี่แบบต้องไปกินไปเล่นไปเที่ยวไปสนุกสนานมีครอบมีครัวมีลูกมีเมียม่วนกุ๊บอยู่บน อันเฮาเฮ็ดจังไดนี่ มานั่งตากหมอกอยู่นี่ มานั่งฟังเทศน์ เหงานอนงอกๆอยู่นี่ ยังมาเช้าตื่นตั้งแต่ตี 2:30 ตี 3พุ่น กลางเว้นยางโอ้ย ถามว่าถ้าให้ใครมาจ้างเรานี่แม้แต่ผมเนี่ย จ้างผมมายางหมื่นละพันนี่ ผมก็บ่เอา กัน10,000ก็บ่แน่ นี่พูดเล่นนะครับ คือถ้าใครมาจ้างเราเนี่ยเอาเนี่ย คือมาจ้างให้บวชอย่างเงี้ย มาจ้างให้เรามาธุดงค์มาจ้างให้มาปฏิบัติเนี่ย ถามว่าจะมาไหม ถ้าขึ้นมาจ้างแล้วเนี่ย ผมนี่แหละองค์หนึ่งผมบ่มาดอก เป็นอย่าง เพราะว่าการได้มาซึ่งเงินทองเอกลาภ มันไม่ใช่เป้าหมายของเรา คันเฮาสิมาบวชว่าเพื่อเฮาสิมาได้เงินได้ซองมาบวชเพื่อให้เขากราบเขาไหว้เขายกย่อง ชื่นชมหรือว่าเขาทำบุญถวายน้ำปานะหลายๆเนี่ยโอ้ย ถึงแม้จังไดเฮาก็สิบ่พอหากินเองได้อยู่บ่ คันเฮาบ่ได้บวชก็ได้นะ ที่ว่าเฮามาบวชแล้วเฮาสิมักสาวหรือว่าเฮาสิได้เมียเฮาก็มักอยู่บางเทื่อเฮาก็อยากได้เมียอยู่เป็นหยังเฮาอดเอา ถามว่าก็ซื้อออกไปเฮาสิไปหาได้บ่โอ้ย ตั้งแต่ขี้ไล่พวกผมเขาก็ยังได้อยู่ ตั้งแต่ตาน้อยมันยังได้ตั้งแต่น้อยเราก็ยังได้เมียเอา ตาน้อยนั่นเอา องค์ดำน่ะก็ยังได้เมียเอา ตะน้อยให้ว่าว่าท่านอ่านมันมา อ่านนี่แอ่อมมันว่า เอ้าข่อยไปแพ้เจ้าหมู่ได้หน่อยอ่านว่าเอ้ยอีเอี้ยเอื้อมันว่า เห็นว่าอมอีอ้ายอย่างนี้นี่อมอีเอี้ยมาละไอ้เปิ้นว่า ปาดเมียมันตาดีบ่ละหน่อยวะ ว่ามันตาฟาง <laughs> อีอีเพิ่นว่า เมียอมอ้ามอ่ำเพิ่นว่า งามซำใดจังได๋อ้ามเพิ่นว่าโอ้ยโอ้บ่เห็นนำเว้ยว่ะ เนี่ย พวกเรานี่ถ้าคิดว่ามาบวชแล้วเราจะมาหวังเอกลาภมาหวังชื่อเสียง หรือว่ามาหวังอะไรที่มันแบบเหมือนโลกโลกนี่ ผมบอกได้เลยว่า เราคงไม่มาบวชแล้วมาเดินธุดงค์ แม้แต่เรามาเดินนี่เราก็ไม่แบบ เหมือนกับมาแบบ จ้างมา พระอาจารย์ให้เราวันละ300วันละ500มาย่างได้เงิน แล้วก็โยมมาถวายน้ำปานะ ได้กินเมื่อสุยางสุแนวคาราบาวเอ็มร้อย มีแต่แนวแสบๆยังมื้อเช้าอาหารหลายๆ มาย่างเพื่อได้กินมาย่างเพื่อได้โอ้ย มานี่มีทำบุญอีกมั้ยเนี่ย ครูบาอาจารย์แต่ละรูปเนี่ยพระอาจารย์มหาดุสิตพระเถระนี่ ตั้งแต่มาธุดงค์นี่ผมว่าคือที่เบิดแล้วบ่ต่ำกว่าหมื่นถึง 20,000 เนาะ มานำอาจารย์จรัญนี่ มันว่าสิมาได้เงินเด้ เป็นหยังเมิด แม้แต่ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่นี่ มันเบิดแล้วบ่เงิน ไผเหลือเนี่ยยกมือเบิ่ง ผมบ่ค่อยคบเลยคนบ่มีเงิน คือเรามานี่ทำบุญเนาะนี่เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิพาทำอีกได้นี่เตรียมตัวไว้เด้อ เรามาเพื่อละเรามาเพื่อสละ มาเพื่ออะไร มาเพื่อที่จะให้เราได้ประโยชน์ได้คุณค่าที่มันยิ่งกว่านั้น ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ ที่เรามาบวชที่เรามาอยู่ได้ปฏิบัติอันนี้เราต้องแบบภูมิใจในตนเองนะ ไม่ใช่หลงตนเองนะ ภูมิใจในตนเองว่า เขาว่าบวชมันอยู่ยากมันบวชแล้วมันแบบอยู่บ่ได้กูนี่แหละผู้หนึ่งเอา หลายองค์นี่แบบสมทานแบบจะบวชตลอดชีวิตนี่บ่ว่าไผละแต่เย้านี่ผู้หนึ่งนี่เอานี่นั่งอยู่นี่ อธิษฐานหมดแล้วไปต้นโพไปอินเดีย บวชตลอดชีวิตมันว่า เมื่อนั้นพระอธิษฐานอยู่ประจวบเป็นพระหมู่อธิษฐานเอาใครจะบวชตลอดชีวิต ออกมาอธิษฐานสมาทานปฏิญาณตนเหมือนกันเพิ่นกับผู้แล้วเพิ่นกับเป็นผู้นำพาหมู่ พวกเราทั้งหลาย ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ปฏิญาณตน ว่าจะบวชตลอดชีวิต ถ้าไม่สึกเพิ่นว่า ผมก็ง่วงคือกันเนาะ อีหยังวะ มันก็เว้าได้แล้วนะนี่ว่า ที่บวชตลอดชีวิตทำไม่สึกเพิ่นว่า เอ้า ก็ยังอยู่มาได้วันนี้เอ้า ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ ชีวิตของพวกเรานี่ เรามีบุญอยู่ในใจ มีธรรมอยู่ในใจเราจึงมาอยู่ได้ แล้วท่านได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีคุณค่า พุทธเจ้านี่แลกมาแบบโอ้ เอาพระราชวังนะครับ เอาความสุขสบาย แลกคือละนะ ออกบวช สละความสุขสบายออกบวชโอ้ยเพิ่นลำบากกว่าเฮากว่านี้ พระศาสดาทรงแบบออกจาริก ตอนแรกๆไม่มีคนศรัทธาหรอกครับ ก็ไปแบบอาศัย ข้าวบิณฑบาตเคยเป็นกษัตริย์ อาหารดีๆแบบโอ้ยชื่อว่าถ้วยทองคำช้อนทองคำหมดแล้วอาหารดีมาอุ้มบาตรขอทานเนาะถ้าพูดแบบภาษาโลกเลย นุ่งผ้ากาสาวพัส ผ้าย้อมน้ำฝาดบังสกุล ผม เดินทางกับสิย่างคือกันก็เฮานี่ตัว ท่านเคยอ่านในพระไตรปิฎกเคยอ่านเจอไหม พระศาสดาทรงขี่รถมีบ่ ฮะ พระศาสดาทรงขี่เกวียนมีบ่ พระอาจารย์ เรียนประโยค6ประโยค7อาจารย์มีไหม ไม่มีเหรอ ถามว่าผิดไหม ก็ไม่ได้ผิดนะครับ แต่ถามว่าพระศาสดาเดินทางนะท่านเดินทางยังไงท่านเดินเนาะ แล้วเดินแบบไม่ได้มีโยมแบบถวายน้ำปานะเหมือนกับพวกเราอย่างนี้ด้วย พระศาสดาทรงเดินผ่านอำเภอท่าตูมอำเภอชุมพลบุรี โยมถวายกาแฟตลอดเส้นทาง มีอยู่บ่ บ่มี พระศาสดาทรงพักเบรก ฉันM150ไป2 ขวด คาราบาวอีกขวดหนึ่ง พระศาสดาทรงมีกำลังเดินทางต่อมีอยู่บ่ บ่มี ถ้าเฮานี่โอ้ยมันคือสิบุญหลายกว่าพระพุทธเจ้าบ่ อาศัยบุญพุทธเจ้า ย่างมานี่โอ้ย จากว่าโยมกราบโยมไหว้ มาฮอด จากว่าเฮามีธรรมะ จากว่าเฮามีบุญให้ส่ำใดโยมมากราบขอล้างเท้าล้างตีน บางเทื่อก็เป็นตาอยากอายแม่ใหญ่อยู่ในเฒ่าๆมากราบเฮา หวังว่าสิได้บุญนำเฮา บางเทื่อเฮาบัดขี้คร้านขี้คร้าน อันนี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องคิดนะครับ ญาติโยมมากราบมาไหว้อ่อนน้อมเคารพโยมบางคนมาหาผม อาจารย์เป่าหัวให้หน่อยคนมา หายโรคหายภัยเนี่ยบ่สบาย นี่ไงบางคนเหมือนอันยางมาก โอ้ย ไอ้ขน่อยคือทุกข์คือยากแห้งแต่บ่หรอ แล้วเป่าหัวให้ขน่อยได้เป็นหยังบ่หรอ อย่าให้เอาเป่าหัวให้คือสิร่ำสิรวยบ่หรอ แม่ใหญ่หนึ่งบ่โอ้ยปวดขาแห้งปวดอันนี้แห้งบ่หรอ โอ้ยย่างบ่ไหวเป่าให้หน่อยแห้ง มีของดีบ่ที่ปวดแข้งปวดขาบ่หรอผมก็คิดในใจโอ้ยแม่ใหญ่เอ้ย พระก็บ่แห้งคือกันวะ จักสิฮอดมื้อใดบ่นี่ ปวดโอ้ย อันนี้พวกเราทั้งหลายนี่ เรานี่สบายกว่าพุทธเจ้า แต่เรานี่มันจะละกิเลสหรือว่ามันจะเข้าถึงธรรม มันจะได้ประโยชน์ในศาสนามากน้อยขนาดไหนอันนี้เราจะประมาทไม่ได้นะครับ เวลามันเหลือน้อยเข้าไปทุกวันทุกวันอีกไม่กี่วันก็จะถึงดวงเก้าแล้วนะครับ ผมก็ยังคิดเสียดายอยู่ผมอยากอยู่กับพวกท่านนานๆเวลาพวกท่านฟังเทศน์เวลาที่ท่านเดินแบบเป็นแถวสวยงาม แต่เวลาเห็นพระนั่งรถยางคือนั่งรถผ่านเวลาเขายางผมก็เนี่ยมันโอ้ยามไหนเนาะกูสิหอดเนาะ กูสิขี่คักๆมึงรถซุ่มนี่วะ หันกลับไปเห็นซุ่มนึงเต็มบ่ได้เป็นงัวออกคอก ยามไหนเนาะกูสิหอดวัดเนาะกูมาคือขวางหูขวางตาจ้ะเนาะ เอ้า มันเป็นธรรมดา ผมน่ะทำใจไว้ก่อนแล้ว เป็นเรื่องปกติแล้ว อันนี้พวกเราทั้งหลายเนี่ย เวลาเราก็เหลือน้อยเข้าไปทุกวันทุกวันเนี่ย ผมยังบอกว่าเราเดินไปถึงดวงเก้านี่ มันเหมือนเป็นจุดสุดท้ายเป้าหมายที่เราจะเดิน แล้วเราก็หยุดจบตรงนั้น ชีวิตของเรานี่เดินทางเพื่อไปถึงที่สุดคือความตาย ถามว่าท่านอยากถึงไหม สมมติว่าโอ้เราแบบ ต้องไปถึงที่สุดแล้วชีวิตเราคือที่ไหนตายโอ้ยยังไม่ได้เนาะกูสิยังหอดเนาะกูสิได้ตายเนาะ ท่านจะคิดอย่างนั้นไหมเรา ฉะนั้นเวลาที่เรามีอยู่นี่ มันไม่ได้สำคัญที่วันสุดท้ายอย่างเดียว มันสำคัญที่ไหน มันสำคัญที่ปัจจุบันเนี่ย คราวนี้มันคือโอ้ยกูยาวหอดดงก้าวแล้วกูคือสิส่วงกูคือสิแบบมีไส้สนะ เข้าถึงเส้นไส้มันว่า เขาไปแล้วเป็นยังไงนอน เข้าถึงเส้นไส้ ขี้ข้านแล้วกินแบบนี้ บ่ได้ถือแบบอาสนะเดียว ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะได้ประโยชน์ตรงไหนทีเนี้ย ฉะนั้นประโยชน์ที่เราจะได้นี่ ทุกวันเนาะ ซุมื้อ ที่เราได้ตื่นขึ้นมาที่เราได้แบบภาวนาปฏิบัติได้เดินได้ฝึกตน เนี่ย ตี 2 ตี 3จนถึง 4 ทุ่ม ทุกวันเนี่ย ถึงแม้เราจะแบบ ขี้เกียจบ้างขยันบ้างแต่เราก็ไม่ค่อยได้นอนเต็มที่หรอกเพราะอะไรรู้ไหมตี 2กว่าๆพระอาจารย์ธีรวัฒน์ท่านก็ปลุกแล้ว ได้เวลาแล้วท่านว่า จะได้ทำวัดสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาท่านก็ปลุกเราขึ้นมาแล้วท่านก็ไปนอน ดีบ่ อันนี้พูดเล่นเฉยๆหรอ แล้วนี่เราเดินมาเหนื่อยๆเอาเนี่ย ยางมาจะนอนเหมือนหอดคำเอา พอมาเห็นคุณยายนั่งรอโอ้ยมัน อิ่มใจเอามันเหนื่อยเลย แต่ว่าเห็นแม่ใหญ่มานั่ง แบบรอกราบ แต่ว่าล้างเท้านี่ก็ อย่างนี้แน่อยู่หน่อยหนึ่งอยู่ เป็นอย่างไม่ใหญ่สิบ่เย็นบ่นอกบัดนี้วะ คุณยายก็อยากได้บุญเนาะ มาล้างเท้าล้างยังไง เห็นแล้วก็โอ้ยอ่อนซ้อนว่ะ คือถ้าเราไม่ได้มาทำอย่างนี้นี่ ญาติโยมจะมาอยู่อย่างนี้ไหมนี่ นะ ยาก ถ้าเราไม่ได้มาเดินไม่ได้มาแบบปลุกเรามาฝึกหัดเราจะมานั่งอย่างนี้ไหมนี่ ยาก ฉะนั้นช่วงเวลาที่เราอยู่นี่แต่ละวันแต่ละวันนี่ ผมจะว่ามันเป็นวันที่มีคุณค่า ถึงเราจะได้ อะไรที่แบบ ความศรัทธาหรือเราจะไม่ได้สติไม่ได้ปัญญาอะไรมากแต่เราก็ได้ฝึกตนเนี่ย ได้ฝึกตนได้แบบสร้างบุญสร้างกุศล อะไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เพราะว่าชีวิตเราที่สุดแล้วเนี่ย มันอีกไม่นานหรอกครับ ตาย เราอยู่ในโลกนี้เนี่ยไม่ถึง100 ปีหรอก เราก็ตายจากโลกนี้หมดแล้ว ทุกคนเนาะ ที่ผมพูดเรื่องความตายบ่อยๆนี่ไม่ใช่เลยนะ มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องแบบ พิจารณาเอา พระอาจารย์มหารุสิบอกโอ้พระอาจารย์ ที่พระพุทธเจ้าว่า ให้พิจารณาที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสกับพระอานนท์พระอานนท์ถามว่า ถ้าเราพิจารณาถึงความตายวันละครั้งนี่มันไม่พอเนาะอาจารย์ท่านว่า บอกมันไม่พออาจารย์ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าชีวิตเรานี่ มันตายได้ทุกขณะ ทุกขณะ หายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายแล้วหายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตายแล้ว ฉะนั้นเวลาที่เรามีอยู่นี่จึงเป็นเวลาที่มีค่ามาก แต่เราจะเห็นคุณค่าของเวลาไหม อันนี้ไม่ว่าพระคุณเจ้าหรือว่าโยมนะ ชีวิตเรานี่ถือว่าโชคดีมาก โชคดียังไงรู้ไหม โชคดีที่เรายังไม่ตาย ที่เรายังมีลมหายใจอยู่นี่ หลายคนตายไปเมื่อวานนี้ บางคนอาจจะตายคืนนี้ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น บางคนเป็นญาติเราเป็นผู้ที่แบบผูกพันเกี่ยวข้องรู้จัก ที่รักก็ดี ที่มีบุญมีคุณ เป็นเพื่อน เป็นญาติเป็นคนรู้จัก เราไปเผา แต่ละเดือนแต่ละปี ไม่รู้ต่อกี่คน ต่อกี่คน แล้ววันหนึ่งก็จะเป็นวันของเราทีนี้ ฉะนั้นเรายังอยู่นี่ อันนี้เราโชคดีมากเลยเนี่ย ที่เราตื่นมาแล้วเรายังพบกับคนที่เรารักพบกับผู้ที่แบบเราแบบดีกับเราหรือเราดีกับเขาแบบยังได้มีโอกาสได้ทำดียังมีโอกาสได้ช่วยเหลือโน่นนี่อะไรกัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะวันหนึ่ง เราจะต้องจากกัน ฉะนั้นชีวิตเรานี่ ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่นี่ถือว่าเราโชคดีมาก อย่าไปน้อยใจโอ้ยเราแบบ ไม่ได้ไม่ดีไม่ร่ำไม่รวยหรือว่าชีวิตเรามีปัญหาโน่นนี่อะไรอันนี้มันก็เป็นธรรมดาแต่ละคนก็มีเหมือนกันแหละ ไม่ได้มีเฉพาะเราหรอกความทุกข์นะปัญหานะ บางคนก็ทุกข์กว่าเราอีก บางคนก็มีปัญหามากกว่าเราอีก แต่ว่าเขาแบบไม่ยอมแพ้ บางคนพิการบางคนแบบร่างกายไม่สมบูรณ์ บางคนสติไม่ดี เขาก็ยังอยู่ได้ เขาก็ยังแบบ ยังรักตนเองไม่อยากตาย อะไรต่างๆที่เราเห็นว่าชีวิตบางคนเขาก็ ลำบากกว่าเราทุกข์กว่าเรา แต่เขายังสู้ เขายังอยู่ได้ ทำไมเราจะไม่สู้ ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ เพราะเรายังมีลมหายใจอยู่นี่ ฉะนั้นเรายังมีลมหายใจอยู่เราโชคดีมาก และเรายังมีร่างกายที่แบบ ไม่ป่วยหนักหรือว่าไม่แบบถึงขนาดป่วยติดเตียง เป็นโรคร้ายอะไรนี่อันนี้ถือว่าเรามีลาภอันประเสริฐนะ ที่เรายังมาเดินได้นี่ท่านทั้งหลายนี่แบบโอ้ ท่านยังแบบโชคดีมีลาภอันประเสริฐ เพราะหลายคนอยากมาเดินก็มาไม่ได้ อยากมาปฏิบัติก็มาไม่ได้อยากมาทำบุญก็มาไม่ได้ ทั้งที่เงินก็มี อะไรหลายอย่างก็สามารถที่จะทำได้แต่หนึ่งละไม่มีศรัทธา สองบางคนแบบ ร่างกายมันไม่ได้แล้ว ตอนทำได้ก็ไม่มา ตอนมาไม่ได้อยากทำ โยมคนหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านผม ป่วยหนัก ถ้าผมจำไม่ผิดว่า แกแบบ ใส่บาตรน้อยมากหรือแทบจะไม่ใส่เลยเอ้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับหรือว่าใส่แล้วผมลืมก็ไม่รู้ แต่พอวันหนึ่งแบบป่วยเป็นโรคมะเร็ง มะเร็งปอด ไปหาหมอหมอเขาก็ดูแลรักษาตามอาการ จนอาการทรุดลงเรื่อยๆอยากกลับบ้าน หมอก็บอกกลับไม่ได้ ลูกก็บอกกลับไม่ได้ถ้ากลับไปแล้วมันเป็นอันตรายโน่นนี่จะทำยังไงก็ให้อยู่กับหมอไปก่อน แกไม่ยอมแกจะกลับอย่างเดียว ลูกก็เลยหาว่าจะกลับไปทำไม พูดไปพูดมาแกเลยบอกว่า อยากกลับไปทำบุญ กลับไปทำบุญเลยอยากไปตักบาตรเฮือนเปิดว่า โทรศัพท์มาหาผมบอก พ่ออยากกลับมาบ้านอยากมาตักบาตรเฮือน หมอเขาห้าม จักสิเฮ็ดจังไดวะท่าน เราอยากทำบุญเราแบบ คือสิโหโตว่าเจ้าของบ่ไหวแล้ว ผมก็เลยโทรไปหาลูกศิษย์บอกว่าไปโรงพยาบาลนะครับ หาพระไปจะหาองค์เด้อวะ แล้วก็ให้โยมเขาอยู่โรงพยาบาลเขาทำบุญสังฆทาน ก็เลยโทรไปบอกลูก บอกว่าเดี๋ยวพระอาจารย์ให้พระไป อยากทำบุญเอา ตอนที่ทำได้ตอนที่อยู่บ้าน บ่ทำ ไม่ใช่แกไม่ดีนะ แต่แกไม่ทำพอป่วยพอแบบดูไม่ไหวแล้วอยากทำบุญมาคิดเห็นบุญ ว่าก็จะของตายแล้วกูที่มีบุญบ่เนาะ เห็นความตายเฉพาะหน้า เห็นว่าตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ อยากกลับมาบ้านมาทำบุญบ้านมาตักบาตรเฮือน แต่มันมาไม่ได้ ไปมาก็เลยให้ถวายสังฆทานอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็อยู่ได้อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง แกก็เสียชีวิต เนี่ย ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย เรายังสุขภาพดียังทำอะไรได้เนี่ยให้เรารีบทำ หรือว่าทำให้เต็มที่เต็มกำลังแม้แต่โยมนะ